คุณต้องถอนรากถอนโคนความคิดผิดเรื่องเงิน ใครชอบบอกตัวเองแบบนี้บ้าง ฉันเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ ฉันเป็นคนที่หาเท่าไหร่ก็ใช้หมด แล้วก็อีกคำพูดหนึ่งเออการลงทุนนะมันเสี่ยงมากนะ เราไม่เคยลงทุนมาก่อน อาจจะหมดตัวก็ได้ แล้วจะหาเงินจากที่ไหนมาอีก เนี่ยคำคำนี้นะเวลาที่คุณพูดนะคุณจะไม่กล้าทำธุรกิจใดๆทั้งสิ้นเลย เวลาที่แบบคุณอยู่ใกล้คนที่ระวัง จะใช้อะไรก็เขียมไปหมด เพราะเพราะคิด แล้วก็พูดออกมาด้วยว่าเงินมันหายาก ต้องแบบประหยัดมัธยัสถ์คนที่ไม่กล้าทำอะไรเลยอะล็อกเหล่านี้นะคะ ถ้าคุณไม่ปลดให้ตัวเองไม่มีใครมาปลดให้คุณได้นะ อย่าเสียดายเงินลงทุนกับตัวเองค่ะ ให้เสียดายชีวิตที่ตัวเองจะไม่ได้ ต้องถามตัวเองค่ะว่า คุณจะปล่อยให้ชีวิตของคุณน่ะอยู่ในวนลูปแบบเนี้ยไปตลอด หรือจะปลดตัดตอนให้มันจบแค่ตรงนี้ แล้วไปสร้างชีวิตใหม่ที่มันสดใสกว่าเดิม ที่มันรุ่งเรืองกว่าเดิม ไม่มีใครตอบได้อยู่ที่คุณคนเดียวเลย